สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องพรสกลคนสว่างครับ จากคลิปหนึ่งพี่น้องนั่งรถไฟฟ้ามือนี่สายสีเหลืองครับ จากสำโรงครับ ไปถึงหัวหมาก จริงๆสายนี่เปิดตั้งแต่สำโรงหอดภาวนาเลยครับพี่น้อง สำโรงหอดภาวนา ตอนนี้ผมอยู่สำโรงครับ ผมจะนั่งกลับหัวหมากครับพี่น้อง สะดวกครับ ไปครับไปเบิ่งบรรยากาศบรรยากาศน้ำกัน หัวหมากพี่น้องไปครับ
Attention!
ศรีลาซาน
Please move inside the train away from door area. Do not lean against stanchions and hold straps, handrails, or stanchions firmly while standing. Thank you.
สถานีศรีลาซาน คนก็เข้าออกเรื่อยๆครับพี่น้อง มีระบบกล้องวงจรปิดครับพี่น้อง ไปต่อครับ ศรีลาซาน เป็นสถานีใดพี่น้อง ไปเบิ่งกันต่อครับ
สถานีต่อไป ศรีแบริ่ง
สีแบริ่ง
Next station ศรีแบริ่ง
สีแบริ่งอยู่แยกแบริ่งครับพี่น้อง
ผู้โดยสารโปรดทราบ โปรดเอื้อเฟื้อที่นั่งแก่เด็ก สตรีมีครรภ์ โดยอาจสังเกตได้จากเข็มกลัดสัญลักษณ์ตั้งครรภ์ ผู้สูงอายุ คนพิการ พระภิกษุ และผู้ที่จำเป็นต้องใช้ที่นั่งขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ Attention!
พรสกลคนสว่าง ครับ
Please offer your seat to children,
พาท่านผู้ชม
pregnant women,
นั่ง
or women wearing pregnancy tags, monks, the elderly, disabled, or other passengers who are in need.
รถไฟฟ้าสายสีเหลือง ครับ
Thank you.
เบิ่งบรรยากาศกรุงเทพครับข้างบน เคยพอแต่ข้าง ล่างนะเบิ่งบรรยากาศข้างบนครับ จากศรีนุช สีแบริ่งครับพี่น้อง โอ้ สีแบริ่ง
ศรีแบริ่ง
สีแบริ่ง ด้านนี้บ่เปิดนะครับมันเปิดอีกด้านหนึ่ง ไฟ โอ้ยไปทางนี้กันเปลี่ยนเปลี่ยนทางกันพี่น้อง อ่าเปลี่ยนทางก่อนครับ สีแบริ่งจะอยู่แนวถนนศรีนครินทร์ครับอยู่แยกแบริ่ง จุ๊บ อ่า ยูทูบ ป่ะ YouTube โปรโมท ตั้งนานแล้ว <laughs> มาแล้วครับพี่น้อง สีแบริ่ง ต่อไปสถานีไหน ไป ตามกันต่อครับ ออกโทรไปแล้วครับวืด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  วืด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 โอ้เร็วสะดวกสบายพี่น้อง
สถานีต่อไป ศรีด่าน
สีด่าน
Next station ศรีด่าน ผู้โดยสารโปรดทราบ
ตัวไม่ครับพี่น้อง
ห้ามรับประทานอาหารและเครื่องดื่มในระบบรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลือง
นั่งกลางคืนนี่ขึ้น
ขอบคุณค่ะ Attention please.
กลางคืนนี่คือสิมี
Passengers are reminded that eating or drinking is not permitted
จะได้บรรยากาศพี่น้อง
in the M R T Yellow Line system. Thank you.
ห้ามสูบบุหรี่ห้ามวัตถุไวไฟ ระวังประตูหนีบมือ กดปุ่ม ไม่มีกิ่งนะครับพี่น้อง อ่าความเร็วบ่ไล่ตาบ่ครับ <laughs> อ๋อ
ศรีด่าน
บรรยากาศ บายๆนี่ครับ งามอยู่ครับกรุงเทพพี่น้อง งามงามงาม
ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถ ไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตู ไม่ยืนพิงเสาและโปรดจับห่วงราว
สถานีศรีด่าน
หรือเสาขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ Attention! Please move inside the train, away from door areas.
สีด่านครับพี่น้อง
Do not lean against stanchions and hold straps, handrails, or stanchions firmly while standing. Thank you.
สีด่าน อ่าก็ขึ้นขึ้นลงลงเรื่อยๆครับพี่น้อง จากสีด่านเขาจะไปสีเทพาพี่น้องบ้านนี้
สถานีต่อไป ศรีเทพา
สีเทพา
Next station ศรีเทพา
อ่านะครับ ความสะดวกสบาย มันสิโค้งไว้นะครับคุณสีเทพา เขาโค้งนะครับเขาโค้ง เป็นทางโค้งนะครับคุณโค้งวาบแวบแวบ โอ้นิ่มพี่น้องนิ่ม นิ่มนิ่มนิ่ม เข้าสู่ ถนนเทพารักษ์พี่น้อง
ศรีเทพา ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตู
เรื่อง สะดวกสบายนี่บ่ต้อง บ่ต้องเว้าถึงพี่น้อง
ไม่ยืนพิงเสา และโปรดจับห่วง ราง หรือเสาขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ Attention!
บรรยากาศ ถนนเทพารักษ์
Please move inside the train away from door area. Do not lean against stanchions and hold straps, handrails, or stanchions firmly while standing.
ใหม่ทุกอย่างครับ
Thank you.
ศรีเทพา แนวถนน เทพารักษ์สิมีอยู่สามสถานีพี่น้อง มีศรีเทพาแล้วก็ ทิพวรรณครับ แล้วก็สำโรงพี่น้อง ล่างเพิ่นพี่น้อง ศรีเทพา มุ่งหน้าสู่สำโรงพี่น้อง ไปต่อครับออกโตอีกแล้วปืนศรีเทพาทิพวรรณบ้านนี้พี่น้อง เบิ่งยาวๆเลยครับ
สถานีต่อไป
สายสีเหลือง
ทิพวรรณ Next station ทิพวรรณ ผู้โดยสารโปรดทราบเนื่องจากมีประกาศผ่อนคลายการสวมหน้ากากในที่สาธารณะ
เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง
เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารส่วนรวม รถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลือง ยังคงแนะนำให้สวมหน้ากากขณะใช้บริการรถไฟฟ้า ตามข้อแนะนำของกระทรวงสาธารณสุข ขอบคุณค่ะ Attention please.
บรรยากาศกรุงเทพครับพี่
Passengers are reminded that although the wearing of masks has been relaxed for outdoor public areas,
น้อง เอ้า สวนกันแล้ว นิ่มครับนิ่ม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 
M R T Yellow Line suggests that you still wear a mask while using the system as recommended by the Ministry of Public Health. Thank you for your cooperation.
ทิพวรรณ
ทิพวรรณ
กาสิมีคอนโดอยู่แนวถนน เทพารักษ์พี่น้อง แนวรถไฟฟ้าก็จะมีคอนโดมิเนียม ขึ้นหลายพี่น้อง สะดวกสบาย บางคอนโดนี่อยู่ อยู่ติดกับ สถานีนะพี่น้อง มาเบิ่งมานั่งเบิ่งกัน พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ครับ มีลงมีลิฟต์พี่น้อง หนูนั่งนี่ลูก ติดวันไปต่อพี่น้อง รถไฟฟรี พูดนะครับสำโรงเลยพี่น้องบ้านนี้ ว้า สายสีเหลือง สะดวกสบายพี่น้องเบ้ย รถไฟฟ้าสายสีเหลืองพรสกลคนสว่างครับ อ้อเยี่ยม นิ่ม นิ่มนิ่ม มานั่งนะครับฟรี ฟรีฟรี รถไฟฟ้าฟรี เอ็ม อาร์ ที สำโรงครับสถานีสุดท้าย สำโรงจากกรุงเทพครับตอนนี้อยู่สมุทรปราการพี่น้อง นี่จะเป็น ก่อนให้เทคมันครับ เอ็ม อาร์ ที เอ สถานีสำโรง สำโรงก็จะเป็นเชื่อมกับ อ่า บี ที เอส ครับ ปูนครับ บี ที เอส อ่า บางปูกับสนามกีฬาแห่งชาติพี่น้อง โอ้ยเบิ่งเนี่ย อยู่ริมหน้าต่างพี่น้องเอ้ยโอ้ย อยู่ริมหน้าต่าง โอ้สำโรงเต็มนะครับพี่น้อง แล้วเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง ขอบคุณครับทุกการติดตาม สวัสดีครับ
ผู้โดยสารสิ้นสุดการให้บริการที่สถานีนี้ ขอความกรุณาผู้โดยสารออกจากขบวนรถ
ไปครับ
ขอบคุณค่ะ
สถานีสำโรง ตอนนี้ฮอดสำโรงครับพี่น้อง
ผู้โดยสารโปรดทราบ
ผู้โดยสารก็
เสียงสัญญาณ
ยืนยืนถ่าครับ
ขบวนถัดไป และห้ามเล่นหรือหยอกล้อ
ยืนยืนถ่า
ขอบคุณค่ะ
ขบวนรถครับพี่น้องตอนนี้ เพื่อนจะไปเบิ่งบรรยากาศข้างหน้าครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศข้างหน้าเด้ มันจะเป็นยังไง นะครับถ่าแป๊บนึงครับพี่น้อง เดี๋ยวน้องกลับมา สถานีสำโรง